สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ครอบครัวของข้าได้รับการตั้งชื่อว่า ไททันมังกร แม่ของข้าครอบครองวิญญาณยุทธการต่อสู้ของมังกรที่แท้จริง และวิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้าก็คือการกลายพันธุ์ของลิงยักษ์ไททันและมังกรที่แท้จริง ซึ่งค่อนข้างพิเศษสหพันธรัฐเห็นว่ามันจะง่ายกว่าสำหรับวิญญาจารย์ที่มีสายเลือดมังกรที่จะแทรกซึมเข้าไปในผู้คนภายใต้การคุ้มครองของเจ้าดังนั้น พวกเขาจึงส่งข้ามาที่นี่ วิญญาณยุทธการต่อสู้ที่มีเอกลักษณ์นั้นเหรอ ดวงตาของหลานเซียนหยูขยับ พ่อบุญธรรมของเขาหลานเซียว เชี่ยวชาญด้านการศึกษา วิญญาณยุทธการต่อสู้โบราณแน่นอนว่า เขามีความชัดเจนมาก เกี่ยวกับแนวคิดเรื่องความเป็นเอกลักษณ์ อะไรคือเอกลักษณ์นั้นเหรอ สายเลือดเทพเจ้ามังกรของเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นอันเดียวในประวัติศาสตร์ วิญญาณยุทธการต่อสู้ไททันมังกรของหยวนเอินกวงนั้น ไม่เคยมีมาก่อนและไม่ได้รับการบันทึกไว้ในประวัติความเป็นมาของสหพันธรัฐ ในการเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้พิเศษ แต่ทว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ไททันมังกรคืออะไร มันเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งมาจากตระกูลไททันและเป็นเทพเจ้าสงครามอันดับที่สิบแปดในวิหารหอเทพสงครามและยังเด็กอยู่ ผู้บังคับบัญชาที่อยู่ตรงหน้าเขาโดยไม่คำนึงถึงความแข็งแกร่งหรือตัวตนของเขา ฐานะของเธออาจกล่าวได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในหมู่คนรุ่นใหม่ของสหพันธรัฐสหพันธ์ช่างเลือกสรรจริงๆ หยวนเอินกวงยิ้มและพูดว่าเดิมทีสหพันธรัฐวางแผนที่จะส่งทีมของเราไปกับเจ้าในครั้งนี้ไปที่ดาวเทียนหลง แต่จากข้อเสนอแนะของเจ้าและผู้บังคับบัญชาในที่สุดก็ตัดสินใจว่าข้าจะไปกับเจ้าเพียงคนเดียว เอาละถ้าเจ้าไม่มีอะไรต้องเตรียม พวกเรากำลังจะออกเดินทางแล้ว หลานเซียนหยูพยักหน้า ความเข้าใจที่มากขึ้นต้องอาศัยการติดต่อเพิ่มเติม ซึ่งตอนนี้ยังทำไม่ได้แต่เมื่อพิจารณา จากสถานการณ์ปัจจุบันแล้วผู้สังเกตการณ์คนนี้คงจะเข้ากันได้ง่ายขึ้น เอาละในเมื่อเจ้ารู้จักกันดีแล้ว ก็รีบออกเดินทางกันเถอะหากจำเป็น กองเรือที่เจ็ดจะร่วมมือกับพวกเจ้าทุกเมื่อ พลเรือเอกไปหลิงพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มหลานเซียนหยูและหยวนเอินกวงทักทายนายพลไปหลิงด้วยกันทำความเคารพพร้อมกันและนายพลไปหลิงก็ทำความเคารพเช่นกันหยวนเอินกวงออกจากสำนักงานใหญ่พร้อมกับหลานเซียนหยู หลานเซียนหยูเดินนำหน้าและเธอก็เดินตามหลังในเวลานี้ดวงตาของเธอแสดงความอยากรู้อยากเห็นบางอย่าง หลานเซียนหยูสนใจสถานการณ์ของเธอที่จริงแล้วเธอสนใจหลานเซียนหยูมากกว่าข้อมูลที่เกี่ยวข้องแสดงให้เห็นว่าบุคคลนี้มีอายุเพียงสิบเก้าปีเท่านั้นแต่ทว่าการเป็นนักสู้สวรรค์ระดับที่แปดและมียศพลตรีและเป็นหนึ่งในเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อรุ่นใหม่ของโรงเรียนสื่อไหลเค่อที่เพิ่งประกาศใหม่ล้วนแสดงให้เห็นถึงความเป็นเลิศของเขาเนื่องจากเธอต้องการที่จะเป็นผู้สังเกตการณ์ของพวกเขาเธอจึงรู้มากเกี่ยวกับสถานการณ์ของหลานเซียนหยูและสถานการณ์ของดาวเทียนหลงหยวนเอินกวงจุนสามารถเป็นแม่ทัพใหญ่ได้เป็นเทพสงครามอันดับที่สิบแปดในหอเทพสงครามได้เมื่ออายุยี่สิบเจ็ดปีใครๆก็สามารถจินตนาการถึงพรสวรรค์ของเขาได้แต่ทว่าเมื่อเธอเห็นประวัติย่อของหลานเซียนโหยโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสำเร็จของเขาในสหพันธ์เธอยังคงรู้สึกเหลือเชื่ออย่างยิ่ง เมื่อพวกเขาพบกันในวันนี้เธอยิ่งประทับใจกับหลานเซียนโหยมากขึ้น ความประทับใจแรกที่หลานเซียนโหยมอบให้กับเธอก็คือ เขายังเป็นเด็กวัยรุ่นหลานเซียนโหยยังเด็กเกินไปสูงตรงและหล่อจากมุมมองของหยวนเอินกวงจุน ผู้ซึ่งคุ้นเคยกับการเห็นพรสวรรค์แบบเด็กๆเธอไม่เคยพบสิ่งผิดปกติกับเขาแม้ว่าเขาจะยังเด็กแต่เขาก็ยังมีความยับยั้งชั่งใจและสงบมากเขามีรอยยิ้มบนใบหน้าอยู่เสมอและมีความอดทนเหนือกว่าหนุ่มสาวคนทั่วไป เมื่อเผชิญหน้ากับเธอในฐานะผู้สังเกตการณ์ เขาสงบสติอารมณ์ได้เธอไม่รู้ว่าเขาจะยอมรับหรือปฏิเสธเธอ มีสองภารกิจหลักที่สหพันธรัฐมอบให้กับหยวนเอินกวงจุน งานแรกคือดูแลหลานเซียนโหยและสหายของเขาและบันทึกสิ่งที่พวกเขาทำไป งานอื่นๆคือหวังว่าเธอจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งที่แฝงตัวและหาข้อมูลจากมุมมองของเธอเกี่ยวกับดาวเทียนหลงและแม้แต่กาแล็กซี่ม้ามังกรทั้งหมดที่ทำหน้าที่เป็นการยืนยันข้อมูลที่หลานเซียนหยูนำกลับมา ดังนั้นเธอจึงเรียกได้ว่ามีความรับผิดชอบอันหนักหน่วงในครั้งนี้ นอกจากนี้เธอยังมีภารกิจที่เป็นไปได้ซึ่งพิเศษยิ่งกว่านั้นอีก สหพันธรัฐหวังว่าเธอจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลานเซียนหยูในระดับส่วนตัวและพยายามเอาชนะใจหลานเซียนหยูให้ได้มากที่สุดแต่หยวนเอินกวงจุนยังคงมองเห็นแววตาที่มีความหมายในสายตาของเขาเพื่อให้สามารถบรรลุตำแหน่งดังกล่าวได้ในวัยนี้ หยวนเอินกวงจุนจึงถูกเปิดเผยมากที่สุด เธอเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆมากมาย และเธอก็รู้ดีว่าสหพันธรัฐต้องการให้เธอทำอะไร หลังจากได้รับงานในการสังเกตการณ์นี้ เธอก็สอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ของหลานเซียนโหยจากครอบครัวของเธอโดยเฉพาะการประเมินที่เธอได้รับจากครอบครัวของเธอ เกี่ยวกับหลานเซียนโหยนั้นสูงมาก หากเป็นไปได้ครอบครัวก็หวังว่าเธอจะพัฒนาความรู้สึกต่อไปร่วมกับหลานเซียนโหยได้ เดิมทีหยวนเอินกวงจุนปฏิเสธเรื่องนี้ ปีนี้เธออายุ ยี่สิบเจ็ด และเธอใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาในการฝึกฝนประสบการณ์และงานต่างๆ เธอครอบครองวิญญาณยุทธการต่อสู้อันเป็นเอกลักษณ์ของมังกรไททัน และได้รับการฝึกฝนให้เป็นผู้พิทักษ์ภายในครอบครัวของเธอ สิ่งที่เรียกว่าผู้พิทักษ์คือการดำรงอยู่ที่มีฐานะเท่าเทียมกันในฐานะผู้นำครอบครัว หัวหน้าครอบครัวไททันจะต้องเป็นเจ้าของวิญญาณยุทธการต่อสู้ลิงยักษ์ไททันดังนั้น เธอจึงไม่สามารถเป็นหัวหน้าครอบครัวได้ แต่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของไททันมังกรของเธอได้รับการยอมรับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังและครอบครัวของเธอก็มีความหวังสูงในตัวของเธอ เธอยังคงมีเป้าหมายที่สูงมาก โดยหวังว่าเธอจะสามารถสัมผัสอาณาจักรที่ชนเผ่าของเธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนดังนั้น เธอจึงไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องระหว่างชายและหญิง ด้วยรูปร่างหน้าตาของเธอ จึงมีผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนที่ไล่ตามจีบเธอ แต่ส่วนใหญ่ยอมแพ้ครึ่งทาง เหตุผลในการถอนตัวก็ง่ายๆ เธอเก่งจนไม่มีใครตามเธอทัน หลังจากที่เธออ่านข้อมูลประวัติของหลานเซียนโหยและได้รับการมอบหมายงานนี้อย่างลับๆ ความรู้สึกแรกของเธอคือการเยาะเย้ยเขา เธอคิดว่าเธอควรที่จะริเริ่มเข้าหาเด็กหนุ่มอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีหรือไม่ แต่ทว่าเมื่อเธอเห็นหลานเซียนโหยจริงๆวันนี้ ความคิดทั้งหมดในใจของเธอก็หายไป เธอยอมรับว่าเธอไม่เคยเป็นผู้ที่สนใจใบหน้า และเธอเชื่อว่าความสำคัญภายในและความแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะยืนยงได้ แต่ทว่าเมื่อเธอเห็นหลานเซียนโหยเธอก็รู้สึกทันทีว่าคนคนนี้หน้าตาดี และสิ่งอื่นๆก็ดูเหมือนจะไม่สำคัญนัก ในขณะที่หยวนเอินกวงจุนรู้สึกว่าดวงตาของเธอมืดลงทันที เธอไม่รู้ว่าเธอเข้าใกล้หลังของหลานเซียนโหยเมื่อไหร่ เธอหยุดอย่างรวดเร็ว หลานเซียนโหยหันกลับมาแล้วพูดขึ้นว่านายพลหยวนเอิน หากเจ้าไม่มีอะไรแล้ว เจ้าก็กลับไปเก็บของได้ เราจะไปหาเจ้าในภายหลัง ไม่เป็นไร ข้าไม่มีอะไรที่จะต้องเก็บและข้าสามารถออกไปได้ทุกเมื่อ ข้าจะไปกับเจ้า ข้าจะไปพบสหายของเจ้านอกจากนี้ เจ้าไม่จำเป็นต้องสุภาพกับข้ามากนัก แม้ว่าเราจะเป็นแม่ทัพใหญ่ทั้งคู่ แต่เจ้าก็เป็นนักสู้สวรรค์ระดับแปดและข้าเป็นเพียงนักสู้สวรรค์ระดับหกเท่านั้น เจ้าสามารถเรียกข้าด้วยชื่อของข้าได้ เรียกข้าว่าหยวนเอินเฉยๆก็ได้ จริงๆแล้วข้าไม่ชอบชื่อกวางจุน พ่อแม่ของข้าชอบให้ข้าเป็นเหมือนเด็กผู้ชายดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจเลือกชื่อนี้ล่วงหน้า หยวนเอินกวงจุนพูดด้วยรอยยิ้ม ในเวลานี้มีเพียงเธอและหลานเซียนหยูเท่านั้น และพวกเขาก็อยู่ไม่ไกลกันเธอตัวต่ำกว่าหลานเซียนหยู และเธอสามารถมองเห็นดวงตากลมโตที่สวยงาม และขนตายาวของหลานเซียนหยูได้อย่างชัดเจน หลานเซียนหยูยิ้มและพูดว่า ข้าเกรงว่านี่จะไม่ค่อยดี เจ้าเป็นพี่ของฮุยฮุย และเจ้าก็เป็นผู้อาวุโสของข้าด้วย ข้าจะเรียกเจ้าแบบนั้นได้อย่างไร หยวนเอินกวงจุนกระตุกปาก เด็กคนนี้ หลานเซียนหยูยิ้มและพูดว่าจากนี้ไป ทุกคนและข้าจะเรียกเจ้าว่า พี่สาวเหมือนกับฮุยฮุยได้ไหม หลังจากพูดอย่างนั้น เขาก็หันหลังกลับและเดินไปข้างหน้าต่อไป หยวนเอินกวงจุนอยู่ชั่วคราว มองไปที่แผ่นหลังของหลานเซียนหยูกัดฟัน และกำหมัดแน่นก่อนที่จะเดินหน้าต่อไป เธอถูกส่งมาโดยสหพันธรัฐในฐานะหัวหน้าผู้สังเกตการณ์ซึ่งมีความสำคัญอย่างมาก เช่นนี้ความสามารถของเธอในทุกด้านนั้น ไม่ธรรมดาโดยธรรมชาติ เธอจะเป็นคนเรียบง่ายได้อย่างไร ในเมื่อเธอกลายเป็นเทพสงครามคนที่สิบแปดในหอเทพสงครามในวัยยี่สิบของเธอ ในเวลานี้เธอเห็นได้อย่างชัดเจนว่าหลานเซียนโหยไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการ แม้จะเป็นเพียงชื่อธรรมดาธรรมดา แต่ก็มีจุดประสงค์หลายประการ การแบ่งรุ่นพี่ทำให้ระยะห่างระหว่างพวกเขากับเธอกว้างขึ้น และชื่อนั้นก็เหมือนทำให้ความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากหรือห่างไกลอีกระดับหนึ่งในฐานะผู้อาวุโสสังเกตการณ์ เขาจะหลอกเราหรือไม่ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเธอที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ หลานเซียนโหยไม่รู้ว่าหยวนเอินกวงจุนกำลังคิดอะไรอยู่ตอนนี้ แต่เขาชื่นชมสหพันธรัฐมากในตัวเขาหัวใจของเขาไม่ต้องสงสัยเลยว่าสหพันธรัฐส่งผู้สมัครที่ค่อนข้างดีที่สุด เธอเป็นสมาชิกคนหนึ่งของตระกูลไททันลิงยักษ์ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับโรงเรียนเสือไดเคอร์และสำนักถัง เธอเกี่ยวข้องกับหนึ่งในสมาชิกที่สำคัญนอกจากนี้ เธอยังเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเข้าถึงง่าย หยวนเอินกวงจุนยังสามารถเรียกได้ว่าไร้ที่ติในทุกด้าน แต่ทว่าหลานเซนโยรู้ว่ายิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งต้องระมัดระวังมากขึ้นดังคำกล่าว รู้หน้าไม่รู้ใจ และอาจจะมีความลับบางอย่างที่เธอไม่ให้เขารู้ ระหว่างทางกลับหลานเซนโยได้แจ้งให้สหายของเขาเตรียมพร้อมแล้ว เรือรบทีมปีกสวรรค์สามสิบสามได้รับการจัดเตรียมมาเป็นเวลานานและทุกคน ก็ขึ้นเรือรบภายใต้การขนส่งรถรางพิเศษ พวกเขาได้รับคำแนะนำจากเรือนำทางของเรือแม่และกลับสู่อวกาศ นี่เป็นครั้งแรกที่หยวนเอินกวงจุนมาที่เรือรบของสำนักถัง เมื่อเธอติดตามหลานเซียนอยู่บนเรือรบ เธอก็อดไม่ได้ที่จะมองไปรอบๆและรู้สึกแปลกใหม่เล็กน้อย เรือรบของสำนักถังอาจกล่าวได้ว่าแตกต่างอย่างสิ้นเชิง จากเรือรบสไตล์รัฐบาล ทั้งในแง่ของวิธีการใช้งานและรูปแบบภายใน เรือรบของสำนักถังนั้นเรียบง่ายกว่ามาก และทุกแง่มุมของระบบควบคุมก็เรียบง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในเวลานี้มีเพียงหลานเซียนโหยและคนอีก สามสิบสาม คนบนเรือรบ รวมทั้งผู้อาวุโสซูเรา หยวนเอินกวงจุนสัตว์วิญญาณประเภทพืชทั้งหมด อยู่ในแหวนแห่งโชคชะตาโดยธรรมชาติและตอนนี้ แหวนแห่งโชคชะตาก็อยู่ในมือของผู้อาวุโสซูเรา ก่อนที่จะไปรับผู้สังเกตการณ์หลานเซียนโหยได้สื่อสารกับซูเราและสหายของเขาและคิดกลยุทธ์การรับมือบางอย่างดังนั้น เขาจึงไม่กังวลว่าหยวนเอินกวงจุนจะหาพวกเขาเจอ เรือรบเข้าสู่โหมดล่องหน เปิดโหมดการล่องหนและบินด้วยความเร็วสูงในทิศทางของดาวเทียนหลง หลานเซียนโหยปรบมือเพื่อมุ่งความสนใจของทุกคนมาที่ตัวเขาเอง จากนั้นจึงถอดหมวกควบคุมหลักบนหัวของเขาออกและพูดว่า คราวนี้เราจะกลับไปที่ดาวเทียนหลง และมีแขกคนสำคัญอีกคนหนึ่งมาด้วย นั่นก็คือเทพสงครามคนที่สิบแปดจากหอเทพสงคราม สหพันธรัฐส่งมาทุกคนยินดีต้อนรับเธอด้วย เธอมีชื่อว่าหยวนเอินกวงจุน หลานเซียนโหยกล่าวด้วยรอยยิ้ม และเป็นผู้นำในการปรบมือในความเป็นจริง ทุกคนเคยเห็นหยวนเอินกวงจุนมานานแล้ว และเดาที่มาของเธอได้ท้ายที่สุด นี่คือหญิงสาวสวยที่สะดุดตามาก และผู้ชายในทีมปีกสวรรค์สามสิบสาม ก็ยิ่งอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นไปอีก หลานเซียนโหยยิ้มและพูดว่า ผู้อาวุโสหยวนเอินกวงจุน ก็มีเอกลักษณ์พิเศษเช่นกัน พวกเจ้าควรจะสังเกตแท้ของเธอมานานแล้ว เธอเป็นพี่สาวของฮุยฮุย ดังนั้นจึงไม่มีบุคคลภายนอกที่นี่ จากนี้ไปเราทุกคนจะเรียกเธอว่าพี่สาวอาวุโส ทุกคนเมื่อได้ยินก็ร่วมพูดกันเสียงดังว่า สวัสดีครับ พี่สาวอาวุโส มุมปากของหยวนเอินกวงจุนกระตุก หยวนเอินฮุยฮุยก็มองเธออย่างสงสัยเช่นกัน แม้ว่าทั้งสองจะเป็นญาติกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว หยวนเอินฮุยฮุยไม่เคยเห็น หยวนเอินกวงจุนหลายครั้งตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก หยวนเอินกวงจุนอายุได้สิบขวบมากกว่าเขาหลายปี วิถีการเติบโตของทั้งสองนั้นแตกต่างกัน และเนื่องจากหยวนเอินกวงจุนมีความสำเร็จที่พิเศษเช่นนี้ เขาจึงมักจะอุทิศตนอย่างสุดใจให้กับการฝึกฝนโดยปกติแล้ว พวกเขาจะไม่ค่อยได้เจอกันในครอบครัว สวัสดีทุกคนข้ามีชื่อว่าหยวนเอินกวงจุน จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเรียกข้าว่าพี่สาวอาวุโส แค่เรียกข้าด้วยชื่อของข้าและข้าก็ไม่ได้แก่กว่าพวกเจ้ามากนัก ข้ามาที่นี่เพื่อติดตามและเรียนรู้เป็นหลักและในขณะเดียวกันก็มาเป็นผู้สังเกตการณ์ด้วยครอบครัวลิงยักษ์ของเราเองก็เป็นมิตรกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักถังเช่นกันดังนั้นข้าสามารถมั่นใจได้ว่าข้าไม่ใช่คนประเภทที่ทรยศต่อสหายของเราเพื่อประโยชน์ของสหพันธรัฐ ขณะที่เขาพูดเช่นนี้หยวนเอินกวงจุนโบกมือให้ทุกคนด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอพูดอย่างตรงไปตรงมาแม้จะใช้คำว่าทรยศทันทีที่เธอพูดแบบนี้ปฏิกิริยาแรกของหลานเซียนหยูนั่นคือถ้าสหพันธรัฐส่งคนมาที่นี่เพื่อสังเกตการอาจจะเป็นเรื่องรองแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือการเอาชนะใจพวกเขา หากเป็นกรณีนี้สถานการณ์จะดีขึ้นมากอย่างน้อยเธอก็จะไม่ทำให้เกิดข้อจำกัดมากเกินไปในการกระทำของพวกเขายกเว้นหลานเซียนหยูเองแทบจะไม่มีใครรู้ว่าเป้าหมายสูงสุดของเขาในดาวเทียนหลงคืออะไร แม้แต่ไปชิวๆก็ยังไม่ชัดเจนแน่นอนว่าการไม่มีข้อจำกัดถือเป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุดและนี่คือสิ่งที่หลานเซียนหยูต้องการเห็นมากที่สุดยิ่งกว่านั้นพี่สาวอาวุโสคนนี้ฉลาดจริงๆทันทีที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นแต่ทว่าหลานเซียนหยูก็พูดขึ้นว่า พี่สาวอย่าสุภาพมากพวกเราทุกคนต่างก็เป็นคนกันเองแต่ถ้าว่าถ้าเราเป็นกันเองกับท่านมันจะทำให้เราไม่เคารพท่านมันรวมถึงหุยหุยด้วยเพราะฉะนั้นการที่เรียกท่านว่าพี่สาวอาวุโส มันเป็นการจริงใจมากกว่าหยวนเอินกวงจุนจ้องมองไปที่หลานเซียนโหยและไม่สามารถปฏิเสธได้พูดขึ้นว่า เอาเป็นว่าเอาตามพวกเจ้าพูดก็แล้วกัน หลานเซียนโหยยิ้มและพยักหน้าให้เธอจากนั้นก็สวมหมวกควบคุมหลักอีกครั้งและไม่สนใจบุคคลนี้อีกต่อไป หยวนเอินกวงจุนนั่งอยู่ที่มุมห้องเพื่อสังเกตอุปกรณ์ต่างๆของเรือรบเธอรับราชการในกองทัพและค่อนข้างคุ้นเคยกับเรือรบ แม้ว่าความแตกต่างระหว่างเรือรบของสำนักถังและสหพันธรัฐจะไม่เล็กนักแต่จากประสบการณ์ของเธอเธอยังคงสามารถจดจำอุปกรณ์ส่วนใหญ่บนเรือรบได้ หลังจากมองมันมาระยะหนึ่งแล้วยิ่งเธอสังเกตมากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งประหลาดใจมากขึ้นเท่านั้นที่เทคโนโลยีของสำนักถังเทคโนโลยีของสำนักถังล้ำหน้ามากดูระบบปฏิบัติการที่สะดวกและมีประสิทธิภาพนี้และดูพารามิเตอร์การบินต่างๆบนหน้าจอหลักเรือรบลำนี้ไม่ทราบว่ามีพลังมากกว่าเรือโจมตีดาวตกธรรมดามากแค่ไหนนี่เป็นเพียงสิ่งที่มองเห็นได้จากระยะสายตาปัจจุบันเท่านั้น เธอรู้ข้อมูลค่อนข้างมากเกี่ยวกับทีมปีกสวรรค์สามสิบสาม ข้อมูลบางส่วนมาจากสหพันธรัฐและบางส่วนมาจากครอบครัวนี่เป็นชั้นเรียนของร้านด้านนอกที่เข้าไปในร้านด้านในได้ทั้งชั้นเรียนโดยเฉพาะร้านเซียนโหยซึ่งเป็นหัวหน้าทีมและเป็นหัวหน้าห้องของทีมปีกสวรรค์สามสิบสามอาจกล่าวได้ว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นอย่างยิ่งโดยไม่คำนึงถึงความแข็งแกร่งส่วนบุคคล ทักษะความเป็นผู้นำของเขานั้นยอดเยี่ยมมาก จากการที่คนอื่นมองดูหลานเซียนโหย หยวนเอินกวงจุนเข้าใจว่าทีมนี้นำโดยหลานเซียนโหยโดยสมบูรณ์และไม่มีใครสามารถแทนที่ตำแหน่งของเขาได้แม้ว่าทุกคนจะมองไปที่ดวงตาของเขามันล้วนสงบแต่พวกเขาก็มั่นใจอย่างยิ่งและบางคนถึงกับชื่นชมในสายตาของพวกเขา ความสามารถพิเศษดังกล่าวไม่สามารถบรรลุได้เพียงแค่ความแข็งแกร่ง เธอยังอยากเห็นมันด้วยสายตาของเธอเองดูสิหลานเซียนหยูคนนี้ดีแค่ไหนสามารถควบคุมเรือรบปีกสวรรค์สามสิบสามได้อย่างราบรื่นหลังจากการบำรุงรักษาและดัดแปลงอย่างรวดเร็วเรือรบปีกสวรรค์สามสิบสามก็เร็วขึ้นกว่าเดิมและในโหมดล่องหนความสามารถในการซ่อนตัวก็ดีขึ้น นี่คือการป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับหลานเซียนหยูและคนอื่นๆการเดินทางจากกองเรือที่เจ็ดไปถึงดาวเทียนหลงไม่นานใช้เวลาสองวันสองวันต่อมาดาวเทียนหลงก็มาถึงแล้วเสียงของหลานเซียนหยูดังขึ้น เรือทั้งลำกำลังเตรียมที่จะเปิดใช้งานโหมดเงียบจากนี้ไปเราจะปล่อยให้คนอยู่บนเรือรบสองคนเท่านั้นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเหตุฉุกเฉินได้ตลอดเวลาซูฮานกับปิงเทียงหลิงจะอยู่ก่อนในครั้งนี้และเราจะหมุนเวียนทุกสองสัปดาห์เพื่อนำข่าวสารและทรัพยากรบางส่วนที่เรารวบรวมกลับมาพร้อมๆกัน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ